สวัสดีค่ะพบรักทาโร่พีเอในคลิปนี้นะ เป็นคลิปสั้นๆ เราจะมาในข้อที่ว่าคุณจะโชคดีเรื่องอะไรนะเมียงใบมาเลือกสี่กอง กองแรกนางฟ้าสีชมพูกองที่สองนางฟ้าสีฟ้ากองที่สามนางฟ้าสีโอรสกองที่สี่นางฟ้าสีม่วงนะสมบัติพลังงานของคุณมาเลือกกองไพ่เรามาดูกันว่า คุณจะโชคดีเรื่องอะไร กองนี้นะคุณจะมีความโชคดีเรื่องอะไรนะเป็นเป็นพลังงานเร็วๆนี้ ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะคุณจะโชคดีเรื่องอะไรกองนี้นะคะ คุณจะโชคดีเรื่องอะไร The Sun ความสำเร็จนะความมีชื่อเสียงโชคลาภนะคะ ความโดดเด่นดูดี ในสายตาคนอื่นนะความน่ารักความสดใส กองนี้เสี่ยงโชคก็จะได้โชคลาภนะแล้วก็มีชื่อเสียง ด้วยก็ได้นะคะใครเลือกกองที่หนึ่งยกมือรัวๆเรามาดูลัคนาราศีของกองที่หนึ่งสี The Sun เนี่ยคือไพ่แห่งความสุขไพ่แห่งความสมหวังนะคะเออใต้ดินพฤษภกันมังกร มาราศีเมษราศีพิจิกนะคะทรัสราศีพฤษภชาวธาตุดิน วันที่เกิดของคุณเป็นวันที่สอง สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบหกนะอย่าลืมเข้ามารับพลังงานด้วยสำหรับใครชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภ ใครนะกำลังทำธุรกิจการงานนะคะก็จะมีชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จ นะในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วเนาะ สม สมดั่งใจหวังนะ กองที่หนึ่งนะคะกองที่สองเรามาดูกัน คุณจะโชคดีเรื่องอะไรนะคะ กองที่สองนะนางฟ้าสีฟ้าคุณจะมีเรื่องราวดีๆนะเรื่องที่เกี่ยวกับความโชคดีนะเป็นเรื่องอะไรกองนี้ ขอใช้ไพ่ทำนายเพียงแค่หนึ่งใบนะคะเพราะว่าเป็นคลิปสั้นๆ คุณจะโชคดีเรื่องอะไรกองที่สอง เก้าดาบ หากคุณมีปัญหานะความเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะปัญหา ที่วิตกกังวลใจปัญหาที่รู้สึกว่าอาจจะถูกใส่ร้าย นะ เป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าคุณ อาจจะหาทางออกไม่ได้แต่เร็วๆนี้คุณจะมีความโชคดีเรื่อง คุณจะรู้สึกว่าตัวเอง จะระมัดระวังในการใช้ชีวิตการวางแผนชีวิตปัญหาการเงิน นะคะคุณจะ มีความละเอียดรอบคอบมากขึ้น นะคะการวางแผนชีวิตดีขึ้น แล้วเกิดความสำเร็จด้วย เห็นไหม บางคนได้เหมือนกับว่ามีการลงทุนนะทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็กำลังรอโอกาสรอความสำเร็จเนี่ยคุณจะได้รับความโชคดีภายใต้สำรับเป็นเดอะสเตรงขอให้อดทนนะคะ สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเหมือนกับว่า มีความอดทน มีความพยายาม รอโอกาสที่มันกำลังที่จะมาในรูปแบบของการที่มันเหมือนกับว่ากำลังจะสิ้นสุดความเจ็บปวดกำลังจะสิ้นสุดความทุกข์นะ ตัวคุณเหมือนกับว่า เออ เนี่ยกำลังจะได้รับชัยชนะแล้วนะคะ ได้รับความสำเร็จแล้ว รออีกนิดนึงนะคะ คุณอาจจะคุณกำลังจะโชคดีในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ แล้วคุณจะตัดสินใจถูกต้องด้วย คุณทำถูกต้องแล้วนะ ในสิ่งที่คุณทำนะ คุณจะโชคดีแน่นอนนะ ในการตัดสินใจครั้งนี้นะ หากคุณเครียด คุณไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุณจะตัดสินใจเนี่ย มันจะทำให้คุณมีปัญหาสร้างปัญหาให้กับคุณนะ ไม่มีปัญหาใดๆเลยกองนี้ เรามาดูซิว่าลัคนาราศีของคุณ น่าจะเป็นการตัดสินใจนะคะ อยู่นั้นจะตลมมิถุนตุกุม แอร์ธาตุลม มิถุนตุกุม water ชนะน้ำมีกรกฎพิจิก วันที่เกิดคุณเป็นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า นะคะ โชคดีในเรื่องของการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ กองที่สาม สวัสดีค่ะ นางฟ้าสีโอรส ผมก็ไปได้ด้วยว่า คุณกำลังจะโชคดีเรื่องอะไรนะคะ กองนี้คุณกำลังจะโชคดีเรื่องอะไร เร็วๆนี้นะคะ เรื่องโชคดีของคุณคือเรื่องอะไร The Hermit นะคะ หากคุณกำลังมีในเรื่องของการศึกษาหาความรู้การสนใจนะคะ ศึกษาแนวทาง หรือว่าศึกษาอะไรบางอย่าง เรียนรู้อะไรบางอย่าง คุณจะได้รับความสำเร็จนะ คุณจะแตกฉาน คุณจะตื่นรู้ นี่นะคะ คุณอาจจะศึกษาในเรื่องของการลงทุน คุณอาจจะศึกษาในเรื่องของการเลือกความสัมพันธ์ ใครสักคนหนึ่งนะ มาเป็นครอบครัวก็ได้ แล้วสิ่งที่คุณเลือกศึกษาคนคนนี้ หรือว่าสิ่งที่คุณเลือกตัดสินใจที่จะลงทุนชีวิต ลงทุนในเรื่องของการเงิน กับบริษัทนี้ กับคนคนนี้ กับครอบครัวนี้ คุณได้รับความสุขแน่ๆในบั้นปลายชีวิต หากคุณรู้สึกวิตกกังวลใจนะ ในการที่แอบสนใจหรือว่ารักชอบ หรือว่าอยากจะทำสิ่งนี้ แล้วคุณกลัวในเรื่องของการที่บอกว่าไม่สำเร็จ คุณจะสำเร็จ คุณจะได้คนคนนี้เข้ามาเป็นคนในครอบครัวที่จะช่วยเหลือคุณ สนับสนุนคุณ ทำให้คุณมีความสุขนะคะ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้กองนี้ ถ้าคุณเหมือนว่า เออ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่ากำลังดูดูคนคนนี้อยู่ กำลังศึกษางานงานนี้อยู่ กำลัง เออ ศึกษาการลงทุนนะคะ กับบริษัทนี้อยู่นะ คุณตัดสินใจได้เลยว่า สิ่งที่คุณกำลังศึกษาอยู่มันทำให้คุณประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยแน่ๆกองนี้นะคะ คุณมาถูกทางแล้ว ลัคนาราศีของคุณนะคะ Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดินพฤษภกรกฎนะ เจมีไนน์ราศีมิถุนชาวธาตุลม วันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่สาม สี่ ยี่สิบเอ็ดนะคะ กองนี้ เหมือนกับว่าดูแฟนหรือว่าดูอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ <laughs> เนาะ ก็ตัดสินใจไปเลยนะ ถ้าจะคบเป็นแฟน ถ้าจะลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะ กองที่สี่ กับผมเข้าไปได้เลยว่า คุณกำลังจะโชคดี เรื่องอะไรเร็วๆนี้นะคะ คุณกำลังจะโชคดีเรื่องอะไร เกี่ยวกับอะไรกองนี้ คุณกำลังจะโชคดีเรื่องอะไร การวางแผนการเดินทาง การวางแผนการติดต่อนะคะ The World เนี่ยมันเป็นการที่แบบว่าตัวคุณอาจคิดที่อยากจะวางแผน การติดต่อการพูดคุยการประสานงานการสื่อสารอะไรบางอย่าง ไปถึงใครสักคนหนึ่ง ซึ่งมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเหมือนกับ อาจจะวิตกกังวลใจนะว่าคนคนนี้ หรือว่าการเดินทางไปหาคนคนนี้ เหมือน จะทำให้คุณ ได้พบเจออะไรบางอย่าง นะคะในเส้นทางที่คุณเลือก หนึ่งแหละความสุขความสำเร็จ ความอิ่มเอมนะการใช้ชีวิตที่มันมีความสุขในบั้นปลายชีวิต หรือว่าการลงทุนอะไรบางอย่างการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้จะทำให้คุณเหมือนกับว่า ได้เจอ คนที่คุณอยากพบ นะคะ อาจจะได้เจอคู่รักอาจจะได้เจอคนรักอาจจะได้เจอเนื้อคู่ ที่ทำให้คุณมีความสุขกองนี้นะให้คุณตัดสินใจในเรื่องของการเดินทางตัดสินใจในเรื่องของการสื่อสาร ตัดสินใจในเรื่องของการเลือกที่จะไป นะสู่เส้นทางที่คุณต้องการ อนาคตความสุข ความรัก รอคุณอยู่นะคะกองนี้ตัดสินใจได้เลยนะคะว่าความโชคดีกำลังรอคุณอยู่ความสุขกำลังรอคุณอยู่นะคะ ลัคนาราศีของคุณนะคะกองนี้ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะจูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส วันที่เกิดของคุณ เป็นวันที่ สิบ สิบหกแล้วก็สิบแปดนะคะจงรับเอาพลังงานแห่งความโชคดีความสำเร็จนะคะเร็วๆนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วขอบคุณทุกการติดตามค่ะ